เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามกันเลยนะคะ พื้นที่ชั้นสามขึ้นบันไดไปเลยค่ะ ชั้นสามก็ไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ เป็นพื้นปูนค่ะ และด้านหน้าก็จะมีเป็นกระจกบานสไลด์เลื่อนเช่นกัน แล้วมี ระเบียงออกไปด้วยนะคะ นี่เป็นพื้นที่ของชั้นสามนะคะ และมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องด้วยค่ะ ชั้นสามแต่ห้องน้ำปิดอยู่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหน้าต่างบานสไลด์เลื่อนค่ะ วิวด้านหลังก็จะเป็นวิวนี่ค่ะ เป็นวิวแบบนี้นะคะ นี่เรามองวิวจากชั้นสามลงมานะคะ หลังคานี้ก็เป็นหลังคาที่ต่อเติมครัวด้านล่างค่ะ วิวด้านหลังบ้านนี้นะคะ เป็นวิวแบบนี้ค่ะ